เอาขอนมาพอแล้วครับผมป๊าดติโถในเงาเพิ่นครับพี่น้อง อีกครับมาพี่เอครับผม งามๆเลยครับผมอุ้ยครับขอนใหญ่เพิ่น อุ้ยโอ้ยครับ ปุดๆเลยครับผม ไปเริ่มเก็บเลยไหมแซม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาวัสุขูทุกคนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะผมก็บ่าวคอนกับแม่แซมครับผม ในเสาร์วันที่เลยแม่แซม
ในเสาร์วันที่ 30 ธันวาคม 2566 จ้า
มื้อนี้ก็เปลี่ยนไม้คือเก่าครับพี่น้องพาพี่น้องมาปีนภูเขานะครับเนาะตามหาเห็ดบดเห็ดลมครับ ไปลุ้นไปรับส้นกันเลยครับว่าสิลงเรือบ่าวคอนพอได้เก็บพี่น้องในเมืองบ่เนาะครับเนาะไปเลยครับผม
ไปจ้า
ครับผมไม้ที่บ่าวคอนที่เขาแล้วครับเนาะ ปลาแค้นครับลงไปน้ำใจพักผู้ไปเลยครับผม จุดไปหอดผู้ลูกพูนครับแนมเห็นไกลๆเนาะครับเนาะไปลุ้นไปรับส้นกันเลยครับผม ว่าสิลงเรือหรือบ่ลงเรือครับผมไปเลยครับ เอาขอนมาพอแล้วครับผมป๊าดติโถในเงาเพิ่นครับพี่น้อง อีกครับมาพี่เอครับผม
งามขนาดเนาะ พี่พี่ยองพี่แน่
งามๆเลยครับผมไปอุ้ยครับขอนใหญ่เพิ่น อุ้ยพี่น้อง เอาขอนพาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ อุ้ยดีใจขนาดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
นึกว่าสิบ่พอครับผม
มาสิบ่พอเนาะ
โอ้ยครับ ปุดๆเลยครับผม
เก็บมาแต่สิเนาะ
ไปเริ่มเก็บเลยแม่แซม ครับ
ยังหลงเหลือให้เก็บอยู่จ้ะมื้อนี้
โอ้ยอ่อนๆงามๆเนาะ
จ้ะ พอดีเลยจ้ะ
นึกว่าสิบ่มี <laughs> ไปเกือบอ้อมภูเนาะแม่แซมเนาะบ่ทันพออยู่
จ้ะ
กำลังมาพอ
คอนได้ก็เบิดคอนได้ก็เบิด
<laughs> ออกหลายมือเด้มันมือที่หาแล้วบ่
แม่น
สี่หรือหาสี่เนาะ
ประมาณนั้น
โอ้ย มาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง FC เบิร์สุขุทุกคนครับในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะมาลุ้นนำบ่าวคอนกับแม่แซมครับมื้อนี้ ว่าสิมันคือเก่าบ่ครับ แต่ว่าก็ สุดยอดครับคอนนี่ มันอ่อนงามๆเลยครับ
ได้จังซี่ก็สิได้เต็มตาอยู่เนาะ
แม่
งามแฮง
รู้เกือบเต็มตาเลยได้คอน <laughs> เพราะเพิ่นดอกงามเด้ แกงนี่แซ่บครับ มีกบแกงใส่กบเนาะแม่แซมโอ้ยใส่ปลาครับ
แม่นจ้ะ มันเข้ากันเลยติละนี่
จูมอจูมอเลยเนาะ
เก็บง่ายเนี่ยขายาว
บ่คอนคือจะเก็บแต่เด้ ถ้าพี่ก้อนมานี่ ค่อยขามไปฟังนั่น ไป ไปเลย ขอนเดียวเต็มตา
ดอกใหญ่เด้ ดอกใหญ่ก็ได้หลายไว้เนาะ
แม่น ปีกายหลายขนาดเด้ขอน เป็นสุด อ่ะ พี่ครับพี่น้อง เกือบเต็มครับผม มาทางพี่ครับ ฮากเพิ่นแฮงงามครับพี่น้อง
สอนเนาะ
โอ้ย ขาวจูนพูนครับ เอาทองมาให้พี่น้องมึงนะ ทองหลังเห็ด ทองเห็ด อุ้ย แกงแซ่บๆ ครับ ขาเพิ่นก็ใหญ่เนาะ
จ้ะ อุ้ย เป็นสัน เป็นสันอยู่ นี่ขายาวแฮง
นี่แหละตะขอนหมู่บ่พอนี่ อาบลำเลยแล้วมื้อนี้
คุณนะ แต่มันสอนแฮงเด้อจ้ะ เห็ดขอนนี่ เกิดนำเหงาก็สิดอกไงดอกงาม
เต็มตาเลยครับขอนนี่ <laughs> เพิ่นดอกงามเนาะ
จ้า
ทางพี้ครับผมพี่น้อง อันนี้แฮงงามแฮงครับ
งามคักเสียบัดนี้
โจมให้พี่น้องแหน่คืองามคักแท้แม่แซม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ดอกนี้เอ้ย
แหน่ล่ะจ้ะ
โพดโพดโพด
โอ้ย โอ้ย
<laughs> คักแฮงขนาดเลย
อ่อนสอน คุณนะ
เอ้ย
ดอกจุ่มเพิ่นกะขาบักใหญ่หนึ่งเนี่ย
โอ้ย ขนาดเลยเนาะขอนนี่เนาะ
งามแฮงจ้ะ งามแฮง
พูนกระตาเลยครับพี่น้อง
เต็ม คุณนะ
ขอนเดียว
ตอนสอนแฮง
โอ้ สุดยอดเลยครับผม ไปครับ ไปลุ้นนำกันอีกขอนใหม่ครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกงาหนึ่งครับ มันตกลงมาเนาะงานี่
จ้า
แต่ก็ดอกงามคือกันครับ มื้อนี้เล็มแบบสุดๆ ครับพี่น้อง มาเล็มเห็ดนำกันเด้อครับ
เห็ดเล็ม
แต่ว่าดอกใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
เห็ดเล็มนี่ครับ ดอกใหญ่ดอกอ้วนดอกหนาครับ อัดเข้าไปแน่นๆ เลย ผม อีกงาหนึ่ง หาเล็มนำงาเนาะ แม่แซมเนาะ
จ้ะ
งาประตูออกมาจากปลายกกไม้แห้งครับ
แต่ในขอนก็บ่ยังเนาะ
แม่นครับ ผมดอกหนึ่งงามขนาดเลย เอ้า
เกิดในเหงา
เป็นเหงาครับ ที่ค้อนเพิ่น
ขาก็ยาวยาว
กระตาที่สองแม่แซม
จ้า
ตาแรกเต็มแล้วครับ ขอนเดียว
ขอนเดียวเต็มตาเลย
เพิ่นดอกใหญ่เนาะ
จ้า
ถ้าดอกน้อยมันก็บ่เร็วปานใดดอก ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อ่อนๆ
มาสิ เกิดห่างๆ
เหลือสองดอก ครับพี่น้อง เห็ดกระด้างครับ เอาไว้ซุปครับนี่
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ดอกใหญ่หนาดีครับ ซุปใส่งาใส่ผักแพวเนาะแม่แซมเนาะ โอ้ย จ้า หอมครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ พี่น้อง ย่างมาพ้ออีกครับผม ก็บ่หลายเนาะครับเนาะ แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆ เลยครับผม ครับ ดอกนี้ อุ้ย สุดยอดความใหญ่ความงาม ขาใหญ่ครับ มาเก็บดอกแรกให้แม่แซม อ่อนบ่
อ่อน
ท้องให้พี่น้องมันขาวๆ อยู่เนาะ
จ้า
ดอกขาวๆ ตัวนี้ขอนสี่อยู่เนาะ
โอ้ เปลือกออกมาก่อน
ครับพี่น้อง มาพ้อผักเหมือดครับ พอดีครับ ได้เห็ดกระด้างมาเนาะแม่แซมเนาะ เห็ดพอซุป งามๆ เลยครับพี่น้อง อุ้ย
อ่อน
อ่อนๆ ครับ พอดี รุ่นนี้สมๆ แน่น้อยหนึ่งครับ เอางาถึงก่อนแม่แซม ของลงมาเลย โอ้ย ใบกำลังอ่อนๆ เนาะ ถ้าสีนี่เนี่ยเพิ่นก็บ่แซ่บเนาะ ตรงรุ่นนี้
แม่น ออกส้มๆ หน่อยนึง
กินข้าวปุ้น กินลวก กินตำบักหุ่ง โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ป่นปลาเนาะ
จ้า
ปุ้น อยู่ทางใต้แม่แซม พี่น้อง อีกต้นหนึ่ง โอ้ย หั่นเอาทีละง่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
งามขนาดเลยครับ
งามเนาะ ตัวนี้ โอ้ย เอาสองผัก
โอ้ย บ่าวคอนกินยำดังเอียดเอียดเอียด
ผู้มักกะแซ่บเนาะ
แม่นครับ
กินกับซุปเห็ดแล้ว
แม่น เฮาบักลำปีหน้ามันแฮงสิแตกขึ้นหลายเลยแม่แซม เพราะว่าเฮาบ่ได้บักขาดเนาะ ล้มลง
จ้า
งาม
งามแฮง
เอางาเพิ่นเป็นแตกๆ โอ้ย
งามขนาดเลย
ต้นใหญ่ๆ งามเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ทาง บ่าวคอนซอยแม่แซมเก็บคนละทาง ป่นปลา ป่นกบ ป่นปู แซ่บเบิดทุกป่นครับ ผัก แต่ว่าผู้มักเด้อครับ <laughs> ผู้มักเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บเนาะครับเนาะ แต่บ่าวคอนว่าสุดยอดเลยครับนี่ เต็มตาเลย
ได้เวลากลับบ้านละจ้า ไปเบิ่งผลงานเก็บเห็ดนำบ่าวคอนเนาะจ้า
สวัสดีครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้เลยครับผม หมานสุดยอดคือเก่าครับผม พ้อขอนเดียวพี่น้อง
เต็มตา
เต็มกะต่าเลยครับผม โอ้ยครับ ดอกบ่แม่นขี้ร้ายเด้อครับ งามๆ เลยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
แกงแซ่บครับผมนี่ รุ่นนี้แกงก็ได้ ผู้มักซุปก็ได้เนาะ แต่ว่าซุปเพิ่นก็สิบ่ปานใดครับ แต่ว่าแกงนี่สุดยอดครับ ผักเหมือดเฮาก็ได้กะต่าหนึ่งครับผม ยอดงามๆ ครับนี่ กินกับป่น กินกับแจ่วครับพี่น้อง
ได้ผัก
กินแซ่บเบิดทุกอย่างเลยครับนี่ เพิ่นสิมีรสส้มครับ เพราะว่าใบเพิ่นสีเขียวครับ ถ้าเป็นอ่อนๆ เพิ่นก็จะขมแหน่น้อยหนึ่ง ตัวนี้บ่มีรสขมนะครับผม ถือว่าหมานสุดยอดพี่น้อง
ได้สองอย่างเนาะ
เนี่ยครับ เลาะอ้อมเบิดภูเนาะ ได้ขอนเดียวครับผม เต็มกะต่าเลยครับ ถือว่าหมานสุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าคอมโหลดกันไปครับ ว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ทางไว้กับบ้านครับ เดี๋ยวนี้ก็ 5 โมงแล้วครับผม ไปเลยครับ ย่างลงกดแม่แซมลงไปเลยครับ ลงจากพักภูเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับผม บ่าวคอนสิเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ว่าในกะต่านั่นสิได้น้อยได้หลายปานใดครับ สิดอกงามหรือดอกหวานดอกขี้ร้ายครับผม ไปเลยครับ ตามแม่แซมลงไปเลยครับผม พู้นครับ อยู่ไกลๆ พู้นครับผม ไปเลยครับ ฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ ออกให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เทเลย ได้หลายครับ มีแต่ดอกงามครับผม